สวัสดี ท่านโยมทุกท่านทุกคนที่เข้ามาอยู่ในช่องสมบูรณ์บรรยายธรรมวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดจิตใจติดตามให้สมบูรณ์ชะแนล ผู้บรรยายธรรม วันนี้ก็จะ นำเรื่องมาสาธกมาสาธยายหรือมาบรรยายให้ฟังเรื่องของพระโมคคัลลานะ ที่พระพุทธเจ้าไปสั่งสอนพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะเป็นคนขี้เศร้า อยากหลับอยากนอน พระพุทธองค์ก็ที่ไป สั่งสอนและไปบอกวิธี ให้พระโมคคัลลานะปฏิพฤติปฏิบัติ ในทางการปฏิบัติ ท่านเกิดในวรรณะพราหมณ์ พระโมคคัลลานะนั้นท่านเกิดในศาสนาพราหมณ์ในวรรณะพราหมณ์ พราหมณ์มหาศาล นามเดิมว่าโกริตะ เกิดที่หมู่บ้าน โกริตะ เมืองนาลันทา เมืองนาลันทาบิดาเป็นนายบ้าน ส่วนมารดามีนามว่าโมคคลี เป็นสหายกันกับ อุปติสสะ ตระกูลทั้งสองผูกพันกันมานานถึง7ชั่วโคตรชั่วอายุคน เป็นสหายกันกับ อุปติสสะ ตระกูลทั้งสองผูกพันกันมา ฉะนั้น การเลี้ยงดูจึงคล้ายๆกัน สองหนุ่มไปไหนมาไหนมักจะไปด้วยกัน โดยมีบริวาร500 คนแวดล้อม อุปติสสะมีวอทองเป็นพาหนะนั่งไป ส่วน โกติโกริตะมีรถเทียมม้า เป็นพาหนะพาไป ดูประวัติพระสารีบุตร ประกอบไปด้วย ถ้าไม่เข้าใจ โกริตะ ปริพาชก เมื่อได้รับฟังอมตะธรรมจากอุปติสสะปริพาชก ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ภายหลังบวชแล้วก็มีชื่อเรียกใหม่ว่า มหาโมคคัลลานะ แปลว่าผู้มีเชื้อสายของนางโมคคลี ท่าน ได้ทูลลาพระพุทธเจ้าไปบำเพ็ญสมณธรรม อยู่ณหมู่บ้าน กัลลวา ละ หมู่บ้านกัลลวาละแคว้นมคธ ขณะบำเพ็ญสมณธรรมอยู่นั่น ท่านเกิดง่วงเหงาหาวนอน อย่างหนักจนไม่สามารถบำเพ็ญเพียรได้ พระพุทธเจ้าทรงทราบ ในวันที่8จึงเสด็จมาสอนวิธีแก้ง่วงด้วยวิธี ต่างๆคือ ข้อหนึ่ง เมื่อกำหนดนึกอย่างไรแล้ว เกิดความง่วง ควรพิจารณาถึงการกำหนด นึกนั่นให้มากไป กำหนดถึงให้มากไป คิดไปให้มากไป ให้หายง่วงให้เจอ ข้อสอง หากนั่งหายง่วง หากยังไม่หายง่วง ควรตรึกตรองพิจารณาถึงธรรมตามที่ได้ฟังได้ศึกษาจนขึ้นใจ ให้คิดถึงบทสวดมนต์นั่งภาวนา ท่องบ่นอยู่ในใจ ให้หายง่วง ข้อสาม หากยังไม่หายง่วง ควรท่องบ่นธรรมที่ได้ฟังได้ศึกษาโดยพิสดาร นั่งไปนั่งมามันง่วงอยากนอน ก็คิดถึงข้อธรรม ข้ออรรถ แล้วเอามาสาธยาย ท่องบ่นอยู่ในใจ คิดอยู่แน่น ให้หายง่วง ข้อที่สี่ หากยังไม่หายง่วง ควรแยงช่องจมูกทั้งสอง แยงจมูกทั้งสองของตนเองนั่นล่ะ ให้แยงจมูกทั้งสองตนเอง แยงทั้งสองข้าง เอาไม่ไปแยงหรือไม่ไปแยง ให้หายง่วง และเอาผ้าเปื้อเอาผ้ามือ เอาฝ่ามือ พอแยงหูแยงจมูกทั้งสองข้างแล้ว และเอาฝ่ามือลูบตัว ฝ่ามือลูบตัวของตัวเอง มิให้มันง่วง ให้มันสะดุ้งขึ้นมา ถ้ายังไม่หายง่วงแล้ว นั่งจะหลับ ทำสมาธิไม่ได้ ต้องเด็ดเอาหญ้าหรืออะไรมาแยงจมูกตัวเอง ให้มันคันจมูก ให้มันจามมันไอออกมา หรือเอาไม้ไปแยงหูตัวเอง ให้มันคันให้มันหายคัน ถ้ายังไม่หยุดก็ลูบตัวเองไปมา ลูบหน้าลูบตาลูบตัวเองไปมา ให้หายง่วง ข้อห้า หากยังไม่หายง่วง ควรลุกขึ้นยืน เอาน้ำลูบตา เลี้ยวเหลียวดูทิศทั้งหลาย แงนดูดาว แงนดูโลก เหลียวซ้ายเหลียวขวา มือลูบหน้าลูบตา ให้หายง่วง ข้อ 6 ถ้ายังไม่หายง่วงอีก ควรกำหนดถึงแสงสว่าง ควรตั้งความสำคัญว่าเป็นกลางวันไว้ในจิตตลอดเวลา ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน คิดว่าให้เป็นกลางวันตลอด อย่าให้ง่วง อย่าไปคิดว่าเป็นกลางคืน ถ้าคิดเป็นกลางคืนแล้ว มันจะง่วงจะหลับไป ให้คิดเป็นกลางวันไปตลอด ข้อ 7 หากยังไม่หายง่วง ควรเดินจงกรม โดยมีสติกำหนด เดินกลับไปกลับมากลับไปกลับมา สำรวมอินทรีย์ มีจิตไม่ให้ฟุ้งซ่านออกไป ข้อ 8 หากยังไม่หายง่วง ควรนอนแบบสีหสยา นอนแบบสีหสยา สีหสยาแบบไหน แบบสีหสยาคือนอนตะแคงขวา นอนตะแคงขวาแล้วเอาเท้าให้เหลี่ยมกัน แล้วก็เอามือขวาค้ำกกหูของตัวเอง นอนแบบไสยาสน์ แบบสีหสยาสน์ แบบราชสีห์นอน คือนอนตะแคงขวา ซ้อนเท้า เหลี่ยมเท้า มีสติสัมปชัญญะ หมายใจอยู่ว่าจะลุกขึ้น ครั้นตื่นแล้วก็ให้รีบลุกขึ้น ด้วยความตั้งใจว่าจะไม่หาความสุขจากการนอน จะให้หาความสุขจากการเอนอีก จะไม่หาความสุขจากการเคลิ้มหลับไปอีก ท่านเจริญสมถะสลับวิปัสสนาไปตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน และได้บรรลุอรหันต์ในวันนั้นเอง พระมหาโมกคลานะเป็นอาจารย์ของหมู่คณะช่วยพระพุทธเจ้าประกาศพระพุทธศาสนาตั้งแต่เทวดาและมนุษย์ ท่านแสดงฤทธิ์ปราบบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิจำนวนมาก ได้คลายความเห็นผิด แล้วหันกลับมาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา สาวกทั้งสองได้ไปแก้ปัญหาพระเทวทัตประกาศแยกตนออกจากพระพุทธเจ้าตามที่พระพุทธองค์มอบหมาย ผลปรากฏว่าท่านได้แสดงธรรมและพูดเกลี้ยกล่อมให้พระวัชชีบุตรกลับเข้ามาไปอยู่กลับเข้าไปอยู่ในคณะหมู่สงฆ์ตามเดิม โดยปล่อยให้พระเทวทัตกับศิษย์ของท่านจำนวนหนึ่งอยู่กันอย่างโดดเดี่ยวตามลำพัง พระมหาโมคคลานะ นิพพานเมื่อวันที่ เมื่อแรมแปมแรม15ค่ำเมื่อแรม15ค่ำเดือน12ณถ้ำ กาลคิลาแคว้นมคธ หลังพระสารีบุตรนิพพานได้15วัน โดยถูกโจรที่ นักบวช นอกศาสนา จ้างมาให้ฆ่าท่าน ซึ่งพยายามอยู่ถึง2 เดือนเต็มๆสุดท้ายท่านก็พิจารณาเห็นกรรมเก่าที่ได้ทำอนันตริยกรรม คือฆ่าบิดามารดาตามมาให้ผลจึงได้หลบหนี ถูกพวกโจรทุบ จนหายแค้นแล้วก็หลบหนีไป แต่ท่านก็เข้าฌาน ประสานกาย ไปทูลลาพระพุทธเจ้าก่อนถึงนิพพาน พระอัครสาวกทั้งสอง ได้ทำงานร่วมกันตลอดอายุไข ได้ช่วยให้พระพุทธศาสนาแพร่หลายไปอย่างรวดเร็ว และเป็นประโยชน์แก่มนุษยชาติ ทุกวรรณะ ในสังคมอินเดียครั้งนั้น นี่เป็นเรื่องของโมคคลานะ ที่พระพุทธองค์ไปแนะนำสั่งสอน ให้หายง่วง พระโมคคัลลานะไปนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ที่ใด ก็มักจะนั่งหลับ เหงานอน สับประโงก นั่งไม่เป็นสมาธิ จะสำเร็จฌานก็ไม่ได้สำเร็จก็เพราะว่าง่วงเป็นคนง่วงเหงานอน ง่วง ไม่หายง่วงสักที จนพระพุทธองค์ไปแนะนำ ให้ ตั้งอยู่ในข้อ8ข้อ การประพฤติ ปฏิบัติ8ข้อของพระโมคคัลลานะนั่นที่พระพุทธองค์ไปสอน ให้ทำให้หายง่วงนั่น จนครบ7วัน7ข้อนั่นแล้ว โมคคัลลานะจึงได้สำเร็จ เป็นพระอรหันต์ ถ้าไม่มีพระผู้ไปสอนไปฝึกให้ โมคคัลลานะก็คงจะนั่งสับประงกเหงานอนอยู่อย่างนั้น นี่พระพุทธองค์ รู้แล้วจึงไปสอนให้ ประพฤติธรรมไม่ให้เหงานอนไม่ให้ง่วงนอน ให้ตั้งอยู่ใน ความประพฤติปฏิบัติ จนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ จนเข้าถึงพระนิพพาน ตอนมาที่หลังของพระสารีบุตร วันนี้ที่สาธยายมาก็สมควรแก่เวลาให้ท่านทั้งหลายจงอยู่ดีมีสุขตลอดไป วันนี้สมควรแล้ว ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีเจริญพร